กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอเที่ยงก็ได้เดินทางมาที่ศาลอากงสองเก่าหรือว่าปูเจกครับผม ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่พอเที่ยงยังพอได้หูจักเนาะแต่ว่าเดี๋ยวพอเที่ยงจะไปถามน้ำปากลุงต้อมแต่กับคุณป้าอยู่บ้านผือครับเพราะว่าอย่างงวดที่ผ่านมาครับเป็นอย่างตัวเลขคือบ่เข้าครับผมเพราะว่ามันจะมีแนว มาเฮ็ดมาอัน มาแบบว่ามีคนมาสวดมากันอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าลุงเพิ่นก็หูจักอยู่หูจักแม้แต่คนเป็นคนนั่นล่ะครับคนที่มาเฮ็ดก็หูจักอยู่ครับแต่ว่าเฮาจะบ่ขอเอ่ยชื่อเนาะว่าเฮายังเฮาก็ฮู้อยู่แต่เฮาก็เว้าบ่ได้ฉะนั้นแล้วก็ เดี๋ยวจะลองไปถามกับลุงต้อมเบิ่งจังไดก็เดินทางไปนำกันครับท่านผู้ชมอยู่ศาลอากงพุ่นครับอยู่ทางด้านด้านล่างเนาะวันนี้ก็เดินทางมากับแอดมินอ้วนคือเก่าครับกับยายบัว เพราะว่าน้องไอ้เพิ่นก็ยังติดเรียนคือเก่าครับไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่ศาลอากงสองเก่าครับผม นี่ครับท่านผู้ชม ตอนนี้พอเที่ยงก็มายืนอยู่ที่ หน้าศาลอากงสองเก้าครับผม หน้าศาลอากงสองเก้าหรือว่าปู่ย่าตายายครับผมโอ้ยเนาะ บอกมาที่ตวนเพิ่นเนาะ
อืม
แมนอยู่เอาเอามาจุดไว้นี่อันนึงก็ดีอยู่ในกระถางถูกดีคือกันอยู่
เจ็บปวดหัวไปหามาเมื่อวานนี่ตัวไปแบกไปขอทรายมาจากคุณ
อันนั้นเอาไว้ให้อากง ครับดีอยู่ โอ้ใส่เพิ่นฝังไว้ตรงไหนปะ
นี่แล้วหนาสาร
โอ้เอาใส่หน้าศาลไว้เลยบ่
นี่มองศาสตร์นั่น
โอ้มีแต่ขี้ดินทรายเนาะโอ้แมนแมน
เพราะว่าเอาทรายมาถมเนี่ย
เป็นทรายเลยครับท่านผู้ชมโอ้ดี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 โอ้ยขอบบุญขอบคุณป้ากับลุงเป็นอย่างสูงเด้อที่มาเฮ็ดให้
แล้วมันไล่ไปน้ำทรายให้อิหยังไปเลยสินะ โอ้ยเนาะ
สงสารเพิ่นบ่แม่นหยังดอก
คนไปยืนซีมืออยู่นี่
เฮามาสร้างวิบากกรรมให้เพิ่น
นี่องค์หนึ่งนั่นองค์หนึ่งคุณองค์หนึ่ง ของตะเภาแก้วตะเภาทองของอีหยังก็บ่ไง
เออ
ซื้อวางใดก็ซื้อวางใด
มาเทื่อง ชาละวันตะเภาแก้วกับเบิงขาด
เออสารวัน
หมู่บ้าน
ข้านขึ้นมาว่ามันอีหยังเลย
จุดขึ้นหวานหมดมือ
บ่
แต่ว่าบ่ต้องไปดอกมันไกล
เพิ่นเฮ็ดเพิ่น สาธิตของเพิ่น
เออ
โอ้
กวด
ปี
ยข้านขึ้นมา
ขาน
อ๋อ
นั่งเย็น
ขึ้นทราย
กวาดมา
นั่นเฮ็ดแบบ
เลยจังหวะ
ปานแล่นเลยว่า
ข้านเลยเดี๋ยวเบาก็เบาสู่กันฟังเนาะ
เออ
ไปผิดจุด
เออ
ตัวหน้าปูเจกนี่ล่ะเพราะ
ยังว่า ไปบ่
เออ
ว่ามัน
ถึงจุดแล้วก็ห้องผีอยู่พี่
พูดเรื่องก็เป็นลูกหลาน
นี่เอาทราย
แล้วว่า
ปูเจกอยู่แล้วไปบัวมันบ่
ชาละวันได้มานั่นทุ่นใส่หัว
โอ้ยคันแม่นมานำมื้อนั้น
ฉันก็
หมดมือ
อดบ่ได้นะพี่วันนี้
ได้
ก็ว่าเออเรือ
หวนอยู่แน่นี่
ได้ภาพสวยแห้งกันมากมื้อนั้น
ต้นเล่า เออ
อืม
โอมานึกบ่มี
ว่าสิบ่เว้าเพิ่นก็สัญญาว่าจะเว้าแล้วก็อดบ่
ที่ไม่ผมน่ะล่ะเออบ่เป็นหยังดอก
เว้าบ่เป็นหยังดอกเว้าแต่
ฟังอะนะเพราะว่า
ข้านอยู่นี่บ่ป้า
เฮา
เออ
บ่อยู่พุ่นแล้วอยู่ตะเภาแก้วตะเภาต้องอยู่
เมือง
อ๋อ
อีหยัง
สารวันเมืองโบราณกะที่
ว่าสารเมือง
อ๋อ
ผมตี
โบราณ
เพิ่นลงไป
ที่เพิ่นนี่แหละที่เพิ่นเว้าพาไป ไปกันเบิดมือจนว่า
ว่าพ่อมพาไป
เฮ้ย
มามาไปเมืองเก่าเมืองสารวัน
นี่แหละไปขอดินเพิ่นมา
นี่
ไปมา
ขอ
สาย
หาเย็น
ทราย
มาได้สารวันไหน
อืม
จ่อยๆได้
เพิ่นดัน
โอ้
ฮ้อนๆ
มาให้ได้
ยน้อยใหญ่เนาะก็ไปน้ำ
นี่เย็นนี่
ค
กันนี่แหละไป
บ่
านขึ้นใจเออ
เจ็ดคนเมื่อวานนี่
แม่นบ่
ค่ะ
โอ้
ไปน้ำกันนี่แหละ
อืมนี่ล่ะ
ข้านไอเย็นนั่นข้านกวดอยู่จังสันล่ะ
คานทั้งซ้ายเลยกวดซ้ายขึ้น
อยู่อยู่ตรงจุดนี้
มาแบบอันนี้เลย
อยู่
บ่แม่น
อยู่จุดนั่นล่ะ
ที่ไม่ผม
ที่ไม่เพิ่นน่ะเพิ่นพาไปเมื่อวาน
ที่ผม
อืมอยู่ไกลบ่
ไกลเติม
ก็ไกลเติบเนาะ
สี่กิโล
ครับ
อืม
แล้วเนาะเนาะ
โอ้ไกลเติบ
บ่ไกลดอกสิบกิโล
จากเถียงไปกับ
เพราะกันยางลงไปเนาะ
แต่รถก็ฮอด ไปสิ
จากเถียงก็ไปประมาณกิโล
โอ้ย่างย่างไป
ย่างไป
กว่าๆ
กิโลกว่าค่ะ
ย่างไป โอ้ไปลงหันเพิ่นลง
แต่ขับรถก็ฮอด
ไปเอารถไปจอดไปเถียงเพิ่
หันบ่
ขับ
นเพิ่
โอ้
รถยนต์
นแม่
วันนี้
เข้าเดียวแล้ว
เพิ่น
วันนี้นายเย็นเพิ่นลงบ่
ลงเลยแล้วไปฮอดลงเลย
โอ้ยหมอก็อยู่บ่ได้น่ะไปขวด
ข้านเลยแล้วอยู่บ่ได้
ข้าน
ขี้ดินจนว่าเป็นโกนเป็นหยังเบิดเอามือขวด
แต่ว่า
เอาเอาทรายมาน่ะบ่
ขวดบัดนี้ก็ค่ายเลยนี่แหละเอาทรายมาจาก
ควนใส่
อ๋อ
พุ่นตีนไปขอทราย
แล้วควน
อ๋อ
เพิ่นไปขอทรายเพิ่น
พอใส่
เอาไปขอทรายแต่ว่าทรายนั่นเป็นบ่แม่นทรายธรรมดาเนาะที่เอามานี่เนาะมาถมตรงจุดนี้ครับท่านผู้ชมโอ้
มาตะพุ่นนะ ครับ ครับ ใส่สารวันเนาะเมืองเก่าเนาะ
พอเที่ยงเสียดายเด้เนาะพอเที่ยงบ่ได้ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นเนาะอย่างนี้ก็เป็นแค่เรื่องเว้าให้คือป้าเพิ่นเว้าสู่ฟังครับเมื่อวานนี่เพิ่นไป
สู่ฟังไปมาแล้วนี่พ่อใหญ่ก็ไป นี่ก็ไปนำกันเจ็ดคน
เพิ่นไปเมื่อวานคล้ายๆว่า เพิ่นบอกให้ไปเอาทรายนะครับแต่ว่าที่นะที่ตรงที่นายเย็นไปเอานั่นจะเป็นทรายอยู่ที่ที่ของลุงต้อมครับผมแต่ว่าเพิ่นไปไปฮอดแล้วเพิ่นจะลง
เออ
คล้ายๆเป็นสารวันนะลงมาครับผมมาขวดเอาขวดเอาทรายมามาเพื่อจะมาถมที่ที่มีคนมาเฮ็ดบ่ดีอยู่ตรงที่หน้าศาลของอากงนี่แหละครับผม
ยืมตังค์ ก็ต้องซื้อ
นี่ครับ
เครื่องยนต์
แต่ว่าตัวเลขเพิ่นก็ให้มาครับผมตัวเลขให้มาจะเป็น
จกไปหาเป๋าตังค์ไม่เจอ
ห้าสี่เก้านะครับท่านผู้ชมซึ่ง
เพิ่นก็
เพิ่นเพิ่นรับตาเขียนเลยบ่ป่า
เพิ่นก็
เพราะเมื่อเมื่อเช้านี้
มันเด้ให้เพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดอยู่ซั่นเขียนไปเลย
อ๋อ
ให้ถวายปากกาสมมุติแล้วก็วิ่ง
แต่ว่าปากกา
นี่เขาเขียน
ออกหลัง
เอามา
บ่นั่น
เบิ่งพ่อใหญ่
นี่นี่พ่อใหญ่นั่นเห็นบ่
อ๋อ
เขียน
ห้าสี่เก้าเออตัว
ใส่เบิ่ง
เออ
เดียวกัน
เออนี่ล่ะนี่ลายมือเพิ่
นี่พ่อใหญ่ก็
นี่ครับ
นเลยล่ะ
ถ่ายไว้ลายมือเพิ่นเลย
แมนอ๋อ
เขียนเป็นตัวนี่ล่ะตัวลาวๆเล่ๆเฮานี่ล่ะตัว
เลข อาราบิกเนาะลาว
อืม
ไทยเฮานี่ล่ะตัวล่างตัวล่าง
เออ
แต่ว่าจังไหนน่ะเย็นมันก็จะบอกคือเก่านะแม่นเนาะป่าเนาะคือวันที่ยี่สิบแปด
บอก
เพราะว่าคน
นี่จังไดคิดว่าจังไดเพิ่นก็ต้องบอก
คนซื้อจักสิวางไหนเนาะเราซื้อโพด
เพิ่นบอกเพิ่นว่า
เนาะ
เลือต้นพอเทืองบอกเราไป
เราซื้อ
พอมีหยังเด้อเพิ่นว่าเลือ
อืม ครับผมเดี๋ยว
เพิ่นว่าอย่าบอก
ต้นเล่า
ฉะนั้น
ไผเด้อถ้าออกในบริวารเจ็ดคนนี่
เออ เออ
เฮาสองคนออก
กันเลือต้น กันเลือต้นเล่าก็ว่า
เฮาออกบ่ได้เว้ย
แต่ว่าจังไดก็คือว่าถามน่ะเย็นเราคือจะบอกอยู่คือเก่า
นอพอหรือวาง
บ่
อยู่ดอกครับ
ไหนนี่ก็พอไปน้ำกัน
มันเครือข่ายเดียวกันน่ะนะเลือต้น
ก็เข้าใจดีอยู่
ครับ ห้าสี่เก้าเด้อครับท่าน
อ่า
เออ
ก็สิบอกว่า
ผู้ชม ท่าน
เออ
น่ะเย็นต้องเข้าใจเฮาเนาะ
ใดชื่นชอบก็จดไว้ครับผมเนาะ
อืม
จดไว้เพราะว่าน่ะเย็นเพิ่นบอก
เพราะพอเทืองแล้วก็เหลือ
เมืองเก่า
แล้วครับแต่
ตนแล้ว
เนาะ
ว่าจังใดก็ต้องรออีกวันที่ยี่สิบแปดครับผม
นี่เนาะ
แต่ว่าตามพอเที่ยงคิดว่าหนาน่ะเย็นเพิ่นก็ต้องบอกพอเที่ยงคือเก่าแล้วครับวันที่ยี่สิบแปดเนาะคิดว่าจังไดก็ต้องบอกครับผมแต่ว่าพอเที่ยงมาหลวงลูกก่อนคือป้าเพิ่นบอกพอเที่ยงครับ
อยู่บ่ได้ดอก อยู่บ่ได้ดอก ว่าแต่ผมผมว่าโอ๊ยว่าแต่
ห้าสี่เก้านะครับท่านผู้ชม
แปดสิบ
ซึ่ง
นี่ล่ะทั้งนมทั้งหวายเนาะสิว่า
กลุ่ม
ก็เอา
แนว
ลุงต้อมหรือว่า
น้ำนี่พ่อใหญ่ฝากน้ำเอ้กราบไหว้
คุณป้าล่ะครับเพิ่นไปเอาทรายครับ
เออ
ผมว่า
ไผละสิอดได้เนาะ
ผมเพื่อว่าจะมาถม ทรายก็บ่แม่นคิดว่าน่าจะบ่แม่นทรายธรรมดาครับผมแต่ว่ามันก็จะบ่ธรรมดาเพราะว่าเอา
ใช่ธรรมดาได้ตักมองใดก็ได้เด้อเมืองสารวัน
อยู่เมืองสารวัน
มาถมตรงจุดนี้เนาะ
เจ้าไปเจ้า
อยู่เมืองสารวัน
โอ
สิซื่นเลยนะเจ้าสิบ่จังสี่
้ ครับ
ใช่นี่อยู่เมืองสารวัน
ใส่ เมืองสารวันอยู่ถ้ำได้นี่
โอ้อยู่ถ้ำอยู่
อ
สารื
ม
เมืองสารวัน
วันดันมาให้ได้
โอ้บอกครับ
เออ
เพิ่นดันมาให้บ่
ดันมาให้เต็ม
ถึงถึงพวกลุงต้อมถึงว่าเอาบ่วันนี้จังค่อยเอาแม่นบ่
อนุญาตเพิ่นอนุญาตให้เอาจังเอา
ก็ไปทูนมาที่เห็นบ่ในถ่ายภาพ
เห็นบ่ทูนนั่นเห็นบ่
ทูนมาที่นี่
เอามาเอามาให้เบิ่งอีกเนี่ยอันตัวทุ่นหัวนั่น
เออน่ะให้พระเทืองเบิ่งเนี่ยตัวทูนบ่ได้
โอ้ยท่านผู้ชม
จับใดผมทูนเอาเลยได้น่ะ
เป็นตาหัวคือหยังนี่
อ๋อ ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เบิ่งท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวพอเที่ยงจะเอาลงให้เบิ่ง
พุ่นข้างหลัง เบิ่งเขาไปเอาทรายเขาเฮ็ดจังไดไปทายลง
ช่วงเพิ่
เฮ็ดจัง
ลง
นเอาเอาทราย
ไดมา
เพราะว่ามันลงของผมบ่ต้อง
นะครับท่านผู้ชม
เห็นบอกว่าแม่บัวเบิ่ง
ลงไอ้เย็น เบิ่งทีละ
เอาทรายที่มาถมตรงที่จุดที่เขาเฮ็ด
ลงเรื่องเบิ่งน่ะเจ้าของที่ไปเอาทราย
เออ
บ่ดีให้กับปู่เจกหรือ
จังได
เทินหัวมาเลยเลยเนี่ยเพิ่นให้เอามา
ว่าปู่ย่าตายายอยู่ตรงจุดนี้เนาะ
บ่ได้จับ
แนวนี้
นี่ครับท่านผู้ชมนี่เห็นบ่
ได
มันอาจจะเหมือนมืด
มืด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 
มันมันสุดแจ้งแล้วบ่นี่ป้า
โอ้ยของป่าเครื่องมันบ่ค่อยดี
พ่นไปมองแดดๆน่ะ
อืม
มันเป็นจังไดสอง
ทูนใส่หัวได้เนาะพ่อใหญ่
จีจีไว้น้ำแหน่ก็สั่งกันลบไปอันนี้
ทูนใส่หัวได้ซะ
บางทีมันบ่เห็นมันจะบ่เห็นเลยแม่ท่านผู้ชมมีแต่เหลี่ยมเอาเบิ่งจะไปเบิ่งยายที่ไปเบิ่ง
แม่มันบ่เห็นเลยมันมืด หาทางบ่เหลื่อมเบิ่ง หาเบิ่งหาเบิ่ง นั่นแหละไปเอาเมืองนั่นละมาเมืองพล้วันนั่น
แม่แมวเอ ยไปหอดไอ้เย็นกับเข่าทางนี้ก็หลับ
โอ้สุดแล้ว
ขอประกาศกัน
อ่ะ เอา
ลับมันเย็น
เห็นบ่
มันเป็นหยัง ครับท่านผู้ชม ต่อไปนี้พอเที่ยงจะให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอีกตัวเลขที่นายเย็นเพิ่นได้ไปเอาทรายแล้วปรากฏว่าเป็นวิญญาณของสารวันเพิ่นลงตามที่ลุงต้อมหรือว่าป้าเพิ่นบอกสู่พอเที่ยงฟังเนาะแล้วก็ปิดตาครับก้มหน้าก้มตาเขียนเป็นตัวเลขเอามาฝาก เอฟ ซี หรือว่าท่านผู้ชมแฟนช่องอีกครั้งหนึ่งครับผมก่อนที่จะปิดคลิปเนาะครับท่านผู้ชมเนาะไปเลยครับท่านผู้ชมไปเบิ่งนำกันเลยว่าตัวเลขที่นายเย็นเพิ่นเขียนให้นั่นเป็นตัวใดกันแน่ครับผมเป็นละเบิ่งลายมือกะ เบิ่งชัดเจนอยู่ดอกครับว่าเป็น สี่ห้าสี่เก้าเนาะ ห้าสี่เก้าครับท่านผู้ชม เพราะว่าอย่างคุณป่าเองก็บอกว่า ช่วงที่นายเย็นเพิ่นลงนั่นเป็นวิญญาณของสารวันมาเขาเพิ่น แล้วก็ควัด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 ทรายอยู่แถวนั้นครับผม แล้วก็คุณป้ามั้งครับเพิ่นที่เอาสมุดปากกาเอาไปให้นายเย็นเขียนให้ โดยที่นายเย็นเองก็บ่ได้มองเบิ่งครับผมท่านผู้ชมบ่ได้มองเบิ่งเลยว่าที่เขียนมาเป็นเลขตัวใดแน่แต่ก็มาเป็นเลขที่ชัดเจนอยู่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ตามสายตาพอเที่ยงก็คิดว่าน่าจะชัดเจนอยู่ได้ครับท่านผู้ชม ห้าสี่เก้าครับผมเห็นบ่เลขเก้าก็เป็นเลขเก้าอยู่ครับอาจจะบ่ชัดเจนแต่ว่าเบิ่งจังได๋ก็น่าจะเป็นเลขเก้าครับผม ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับให้ดูอย่างมีสตินะครับ ทางเฮาก็แค่เฮ็ดไปเป็นแนวทางครับผมเป็นแนวทางของงวดวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านไหนชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับผมเนาะก็ยืมสโลแกนของเจจินดาเพิ่นมาใส่ นะครับผม ซึ่งส่วนตัวบ่เทื่องก็คิดว่าโอ้คนหลับตาเขียนนี่ เขียนได้ชัดขนาดนี้ก็น่าจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่ามันจะมีแนวผ้าเพิ่นเขียนน่ะนะครับท่านผู้ชม โดยในตัวเพิ่นเองเพิ่นบ่ฮู้จักดอกครับว่าเพิ่นเขียนหยังไป แต่ว่าส่วนตัวพ่อเทืองคิดว่ามันน่าจะมีสิ่งลี้ลับพาเพิ่นเขียนไป เพื่อว่าอยากให้โชคให้ลาภแก่ท่านผู้ชมแฟนช่อง หรือว่า เอฟ ซี ของช่องสตาร์ดาชาแนลหรือว่าช่องไอสตาร์ชาแนลเนาะตัวนี้เป็นเย็นก็บ่ได้ให้บอกได้ครับ แต่ว่าป้ากับลุงเจ้าของทีเพิ่นกะสงสารพอเที่ยงเพิ่นก็ได้บอก เพื่อว่าให้ไป เอฟ ซี ไปเห็น เพื่อว่าจะนำเอาไปซื้อเป็นฉลากกินแบ่งของรัฐบาล ฉะนั้นแล้วท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมเด้อครับสมุดปากกาจดไว้เพื่อไปหาลอตเตอรี่มาเก็บไว้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะให้เก็บไว้จักใบสองใบกับครับก่อนที่น้าเย็นจะมาวันที่ยี่สิบแปดเพื่อเพิ่นจะบอกตัวนี้หรือจะอาจจะเป็นตัวใหม่เพราะเที่ยงก็ยังบ่สามารถบอกได้เนาะฉะนั้นแล้วก็ท่านใดชื่นชอบก็ลองไปหามาเสี่ยงโชคเบิ่งครับลองเอามาลองเสี่ยงเบิ่งเพื่อว่ามันอาจจะเป็นตัวที่มันจะออกของงวดวันที่หนึ่งเมษายนก็เป็นไปได้ครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสตาร์ดาชาแนลในเด้อครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีแต่ความโชคดี มีเงินมีทองเหลือเก็บเหลือกินกะ สุขภาพแข็งแรงกันสุขทุกคนไปละครับ สวัสดีครับ